งานเรื่องนี้ครับหลานม่าเป็นไงบ้างพี่ดูกับเรื่องราวบทบาทในเรื่องนี้
เอ่อ ตั้งแต่ตอนได้รับการติดต่อเลยครับว่า ผมแบบแปลกใจว่า ไอความรู้สึกของครอบครัวคือผมเคยโตขึ้นมาผมเป็นนักเรียน ประถมที่อุดร พอเหมือนเด็กต่างจังหวัดจะมาเรียนต่อกรุงเทพก็ต้องไปอยู่บ้านญาติก็คือไปอยู่บ้านตายายซึ่งเป็นอากงกับอาม่า แล้วเราก็เราก็เห็นความรู้สึกแบบนั้นว่ามันมีเรื่องที่แบบ มันมีทั้งแบบเอ๊ะทำไมอากงขี้บ่นทำไม ดุทำไมอาม่าเป็นอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันมันมีความอบอุ่นบางอย่างมันมีสิ่งที่เขาสอนซึ่ง ฮะสมัยก่อนเขาต้องอย่างนี้เหรอเขาต้องระวังเขาต้อง อ่าก่อนไปโรงเรียนต้องกินข้าวเช้านะมันจำเป็นอย่างยิ่งผมก็แบบไม่กินไม่ได้เหรอมันจะสายอยู่แล้วเราต้องนั่งรถเมล์ไปอะไรเงี้ย ก็ก็เวลาเรานึกถึงมันเป็น moment ที่ดีมากๆแล้วก็คราวนี้พอผมโตขึ้นแต่งงานผมแยกครอบครัวออกมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ หมายว่าในบ้านมันจะไม่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้เห็นความต่างอีก แล้วมันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยว่าเราจะพยายามไปเยี่ยมได้แค่ไหนเราต้องทำงานยังไงเราเราเราจะแบ่งเวลาอะไรยังไง ทั้งหมดมันเป็น moment ที่วันหนึ่งมันจะ ทั้งหมดมันมันจะต้อง เขาเรียกอะไรนะไม่ได้อยู่ในสภาพนั้นตลอดไปอะครับทุกครอบครัวมีคนที่คุณรักแล้วคุณก็ จะได้นึกได้ว่า moment ที่คุณมีอยู่มันไม่สถาวรมันไม่มันไม่มีตลอดไปแต่คุณจะใช้มันอย่างคุ้มค่าแล้วก็แล้วก็เป็นความทรงจำที่งดงามเป็นกำลังใจให้คุณไปต่อได้ขนาดไหนคุณเป็นผู้เลือกแล้วเรื่องนั้นเล่าสิ่งนี้ซึ่งซึ่งผมฟังแล้วผมประทับใจมากแล้วก็ ในความหวังตั้งแต่ก่อน ก่อนจะแสดงเลยเนี่ยก็คือว่า อยากให้มันทำให้ ความรู้สึกของคนในครอบครัวรู้สึกเออรู้ไหมอากงที่คุณรู้สึกว่าทำไมกงต้องดุวะ วันหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณนะครับด้วยด้วยธรรมชาติมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเราเราเราจะมีความสุขหรือเราจะเป็นกำลังใจอย่างไร
เออ
ครับ
แสดงว่าง่ายเลยสำหรับพี่ดูเพราะมัน relate กับชีวิตตัวเองพอมากพอสมควร
ดีเลยกับทุกคนเลยครับเราเราคุยกันเรื่องนี้ในกองถ่ายผู้กำกับก็มาครอบครัวแบบนี้ คนเขียนบทชัดเจนมากบิลกินครอบครัวใหญ่กว่าบ้านผมอีกสมาชิกเขาเยอะจริงๆแบบเฮ้ย โหบ้านหนูนี่ใช้ได้เลยนะเออก็เป็นแบบนี้หมดเผือกก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เชื่อว่าฝั่งท่านผู้ชมเองก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ก็เยอะแต่ว่าเราเราให้ความสำคัญกับ moment นั้นแค่ไหนแล้วหรือเราคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกไม่ว่างอันนี้ก็ไปธุระนู่นไม่ไปเยี่ยมหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองคิดดูว่าจริงๆมันไม่ใช่การไปเยี่ยมแล้วมันเกิดประโยชน์แก่เฉพาะผู้ผู้ใหญ่ที่เราไปเยี่ยมแต่มันจะเกิดประโยชน์กับคุณในวันหนึ่งที่คุณ ไม่มีเขา
อืม
มาก
เมื่อกี้ตอนที่ทิ้งท้ายที่ดูบอกว่าอยากให้เป็นหนังเรื่องที่
ๆครับ
พาครอบครัว
หัวไปดู
อืม
ใช่ครับ
อืม
มัน มันเป็นหนังที่ เมื่อคุณพาครอบครัวไปดู คุณอาจจะกลับออกมาแล้วคุณรู้สึกว่า เอออยากฟังอาม่าบ่นว่ะ
อ่าฮะ
เออมันมันเป็นความรู้สึกแบบ เราอาจจะมองเขาบ่นด้วยมุมมองที่ ไม่เหมือนกันเพราะว่า บางทีเราโตขึ้นมา ไม่ต้องเด็กน้อยรุ่นปัจจุบันตอนตอนผมเป็นเด็กน้อยผมก็ไม่เข้าใจผู้ใหญ่ว่าทำไมเขาต้องอย่างนั้นทำไมเขาต้องอย่างนี้แต่บางทีเราเรา เรามีความอยากจะทำความเข้าใจมากขึ้นด้วยด้วยการกระตุ้นของหนังที่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้กับการที่เราจะทำตัวเป็น independent ไม่ไม่สนใจยังไงก็ก็มันไม่ตรงกันอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปพยายามให้มันตรงจริงๆมันพยายามได้และมันสร้างความเข้าใจที่ดีสร้างความรู้ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีได้ผมเชื่อว่ามันทำได้เพียงแต่ว่า เราเคยถูกกระตุ้นให้อยากทำสิ่งเหล่านั้น บ้างไหมหรือเรามีความพยายามจะทำบ้างไหม ครับทั้งทั้งผู้ใหญ่เองด้วยนะครับทุกคนหันไม่ใช่ว่าเออเด็กต้องมานี่แล้วฉันจะเป็นฉันเหมือนเดิมถ้าทุกคนรู้สึกให้คุณค่าแก่การ การมีเวลาอยู่ด้วยกันในโมเมนต์ต่างๆผมว่าเป็นเรื่องดีงาม
หลายคนตอนนี้ในสังคมพูดถึงเรื่องของเจนที่มันห่างกันมากๆหนังเรื่องนี้น่าจะ
ครับ ครับ
มีบ่งบอกได้
ลดช่องว่างระหว่างวัย
ช่องว่างระหว่างวัยมีมาเป็นร้อยปีแล้วผมมั่นใจ
อ่า
ว่า คุณปู่กับคุณหลานมันก็มองอะไรไม่เหมือนกันมาเพราะโลกเราก็พัฒนาตลอดเวลาในในยุคต่างๆ แต่ที่มันยังหมุนได้เพราะว่า มันมีความพยายามที่จะเข้าใจกัน
อืม
มันมีความรู้สึกว่าฉันกับเธอคือ ครอบครัวเดียวกันแม้ว่ามันทำไมคิดไม่เหมือนกันเลยวะอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเขากับสิ่งแวดล้อมของเรา มันไม่เหมือนกัน
อืม
จำได้ไหมครับสมัยก่อนมีกติกาว่าเด็กโบราณเลย มืดอย่าออกจากบ้าน
อืม
ก็ลองคิดภาพมันมีไฟไม่ทั่วถึงมันมีนู่นนี่นั่นเขาก็ต้อง เอ่อเป็นอันตรายของเขาก็เป็นอันตรายจริงในสมัยใหม่โอ้โหเที่ยงคืนมันสว่างเหมือนกลางวันก็ก็ก็ต่างกันอันนี้ก็แค่ตัวอย่างแต่ว่าที่มันยังอยู่ด้วยกันได้มาต่อก็คือ ท่ามกลางความไม่เข้าใจนั้นมีความตั้งใจอยากจะเข้าใจ
อืม
อยู่ผมผมฝากไว้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
อืม
ฝากว่าหมายความว่าเด็กโปรดอยากเข้าใจอยากที่จะเข้าใจเขาด้วยฝั่งผู้ใหญ่ก็ต้องอยากที่จะจะเข้าใจเด็กด้วยไม่ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตบมือข้างเดียวแล้วประสบความสำเร็จผมว่าหนังมันจะกระตุ้นแล้วแล้วความเข้าใจนี้มันจะไปเกิดจาก ที่โรงเรียนเหรอในสังคมเหรอ ถ้าที่บ้านยังไม่ได้เลย
อืม
ขนาดที่มันใหญ่กว่านั้นคุณจะเข้าใจเขาเหรอ ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ยังไม่เอ็นดูหลานเลยเหรอยังไม่เห็นแก่เด็กเลยเหรอ แล้วคุณจะไปเอ็นดูเด็กคนอื่นได้จากที่ไหนคุณก็เป็นผู้ใหญ่ดุร้ายที่รอจะเล่นงานเด็กเพราะแน่นอนตอนนี้เขายังเด็กกว่าคุณไงแต่วันหนึ่งเขาจะโตกว่าคุณอีกแล้วคุณจะแย่ลงเพราะสังขาร
อืม
ถ้าถ้าไม่พยายามเข้าใจกันและกัน มันก็ มันก็น่าจะแย่ลงเรื่อยๆไม่มีไม่มีอะไรเอาอยู่เทคโนโลยีก็เอาไม่อยู่นะครับ
การจูงมือกันไปดูหนังเรื่องนี้มันน่าจะอืม
ใช่มันจะมันจะได้วิธี ผมผมชอบสิ่งหนึ่งที่ ครอบครัวควรจะมีก็คือ ไปไปดูหนังแล้ววิจารณ์หนังด้วยกันทำไมตัวละครตัวนี้ทำแบบนี้
อืม
ลูกลูกอยู่วัยเดียวกับเขาวัยเดียวกับบิวกินทำไมบิวกินเป็นอย่างนี้ เออ เอ้ยแล้วทำไมอาม่าเป็นอย่างนี้ อาม่าม่าเราว่าไง
อ่าอ่า
เออมันมันมันหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ กันเอง ผมไม่ได้บอกว่าทำไมอาม่าเป็นงั้นทำไมอาหลานเป็นงี้คุณวิจารณ์ตัวละครแต่คุณแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการ ที่จะอยู่ด้วยกันอย่างดีๆได้ได้สังเกตไหมที่ทะเลาะกัน ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยเอาตามนี้ เราก็จะเจอผู้ใหญ่แบบนี้แล้วเราก็จะเจอเด็กว่าก็ไม่สนใจก็จะเอาตามนี้เหมือนกัน อย่างนี้มันก็ไม่ไม่ได้อะมันเหมือนมันเหมือนอยู่คนละโลกแต่มันมีโลกใบเดียวให้อยู่ด้วยกัน
อืม
ครับ
พี่พี่ดู วันที่สี่เดือนสี่นะ
สี่เดือนสี่ครับ ไปดูซะ
อ่า พี่ดูขออนุญาตถามนิดนึงในฐานะคุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้ลูกชายจะเข้าวงการไหมครับ
เป็นคำถามที่หลาย
เออหลายคน
พี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สองปีมานี่ทุกคน
ปีเลยอยาก
ขอบขอบคุณในคำชมครับ
พูดถึง ทุกคนพูดถึง
ช่วยจ้างด้วยครับจะเข้าคือประเด็นมันเป็นแบบนี้ครับผมก็คุยกับลูกว่า สารตั้งต้นของ ของวงการบันเทิงที่ถ้าจะอยู่ด้านหน้า ก็คือการมี ภาพที่ดูดีจะร่างกายดูดีหน้าตาดูดีแต่นั่นเป็นเพียงสารตั้งต้นอันที่หนึ่ง
อ่า
ที่ที่ต้องมีมากกว่านั้นก็คือคุณต้องมีทักษะ มีความรับผิดชอบมีความตั้งใจมีความสามารถ แล้วก็สุดท้ายเหนือไปกว่านั้นอีกอันที่สาม นิสัยต้องเป็นคนนิสัยดี มันมันครอบคลุมหมดเลยนะครับคำว่านิสัย ก็ก็ ผมว่าก็ก็ลองดูครับก็เขาก็อยากลองดู
ถ่ายทอดทุกอย่างนี้ให้ลูกเลยไหมพี่ดูในฐานะที่เราเป็น
ถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายทอด
อืมเป็นไงฮะพอ
ผมผมคุยกับลูกด้วยความพยายาม ที่ที่รู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมันอย่างนี้ผมอยู่อย่างนี้
อ่าฮะ
ต้องแกล้งต่อยมวยแพ้มันต้องแกล้ง งัดข้อแพ้มันต้องแกล้งอะไรเงี้ยวันนี้มันไม่แกล้งให้ผมเลยผมเคยทวงนะ
เออ
ช่วยต่อยเบาๆหน่อยคุณตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าที่คุยเขามีแนวโน้มว่าอยากเข้า
ใช่ก็อยากลองไง
ก็ก็อยากลองแหละครับ
จริงๆเหมือนมีข่าวมาตลอดว่า
แล้วเราให้อิสระ
ใช่ผมเป็นคนให้ข่าวเองครับว่าช่วยจ้างหน่อยครับมันยังไม่มีเลยครับ
น้อง ไม่ใช่หมายถึงว่าบอกว่าเอ้ยน้องจะได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้จะได้เล่นเออ
ก็ฝาก จี ดีเอช ว่าถ้า ถ้ามี casting เรื่องอะไรให้ไป cast เหมือนคนปกตินะ
อ่า
ไม่ดีก็อ่ากลับบ้านไปลูก
อ่า
ไปหัดมาใหม่
แปลว่าจริงๆพี่หนูไม่เคยรู้สึกว่า
อ่า
คือสมมุติท่านมีท่านก็บอกนะครับผมจะ
จะต้อง
เอาไปบอกมันว่าไปไปทดลองไม่ต้องไปเหมือนคนปกติไม่ใช่
เอออย่าอย่าใช้อภิสิทธิ์
ไม่มีไม่มีอภิสิทธิ์
อ่าฮะ
แล้วจริงๆน้องไป cast มามีบ้างไหมคะ
ยังไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่ไม่มีใครมาเขาคือการข่าวผมไม่ดีอะครับ
อ่า
พี่ดูครับวงการบันเทิงตอนที่พี่ดูอยู่กับตอนนี้มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนต้องปรับตัวยังไงบ้างคะสำหรับพี่ดูเอง
ผมว่าไม่ต่างนะมันมันมันต่างที่เทคโนโลยีแค่นั้นแหละแต่แต่ สมมุติคนก็จะบอกว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนอ่ะเฮ้ยคนเราเป็นอย่างนี้เหรอสมัยก่อนไม่ไม่บูลลี่กันมันก็บูลลี่แต่มันไม่เป็นข่าว
อ่า
มันไม่สมมุติผมรังแกน้องด้วยคำพูดมันก็มีผมกับเขารู้กัน แล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ข่าวจะต้องไปลงก็ก็มีอยู่แค่นั้นผมก็ทำต่อไป แต่สมัยนี้น้องลงโซเชียลผมก็อ้าวเฮ้ยโดนโดนด่าบ้างละอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือความเปลี่ยนของเทคโนโลยีแต่ว่าคนก็เหมือนเดิมอะ
อย่างอย่างตอนนี้ที่กระแสแบบเขาพูดว่าน้องเอมหล่ออย่างนั้นแบบนี้เอมก็เคยมีมาคุยกับพี่ดูเรื่องนี้ไหมคะว่า
ที่ เออ
ไม่
ไม่เลย
ไม่
แล้วพอพี่ดูเห็นข่าวลูกเอมลูกเรามันขนาดนี้จริงๆเหรออะไรอย่างนี้มีรู้สึกบ้างไหมคะ
ผมไม่เห็นมันมีอะไรเลยครับตอนนี้
ที่พี่ดูพี่ดูนี่อ่านข่าวลูกบ้างป่ะ
เขามีทุกเว็บเลย
เออได้ได้ได้อ่านข่าวลูกบ้างไหมพี่ดู
ไม่พอเวลา พอเวลามีคนบอกว่า
อ่ะ
ลูกลูกหล่อมากอะไรเงี้ยเออ
เอาถ้าเอาแบบย้อนไปหลายปีตอนมันเป็นเด็กนะครับ
อ่า
ผมก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนว่า มันเป็น ความตั้งใจครับเราสมมติถ่ายรูปลูกเรา ยี่สิบรูปในคนละมุมมองทั้งหมด มันต้องมีดีอย่างน้อยสักสองรูป
อ่า
แล้วคุณก็เอารูปนั้นไปลง
อืม
อ๋อลูก
ลูกคุณก็หล่อ
อ่า
เป็นการคัดสรรแล้ว
อยากอยู่กัน
ใช่
เออ
อ่าเรียก
เพียงแต่ว่าผมใช้แอปไม่เป็นแต่งอะไรภาพผมเลยไม่ได้แต่ง แค่นั้นเองแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ ผมไม่ทำให้มันเกิดขึ้นคือ ผมไม่ spoil ลูกว่าลูกหล่อมากลูกคือดีงามลูกคือพระเอกไม่ลูกยังไม่ได้ทำงานเลยใจเย็น
เออ
จงฝึกฝนจงพยายามต่อไปคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีมีโอกาสเหมือนคนคนอื่นมันมีมันมี วงการบันเทิงกว้างขวางกว่าคำว่าหล่อสวย ที่เขาต้องการแบบนี้ บทบาทแบบที่เขาต้องการแบบคุณสายเชียร์ที่ไปโกอินเตอร์เนี่ยไม่ใช่พระเอกนะแต่โกอินเตอร์นะแบบระดับฮอลลีวูดนะตัวอย่างมีเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับสารตั้งต้นคุณ เป็นอะไรมันผมว่ามันเกี่ยวกับคุณภาพมากกว่าระยะยาวนะครับพูดถึงระยะยาว
พี่ดูสุดท้ายจะรับบทเป็นผู้จัดการให้ลูกเลยไหมฮะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
หล่อหล่ออะไรพ่อไหมหล่ออะไรพ่อไหมครับ
อะไรนะ เอาเอาจริงๆป่ะ
แล้วไม่รู้ว่าจริงๆมัน
ไม่เอาดีกว่า
ชงให้แล้วนะ
มันบุญของเด็กมันได้ ครับ
โอเคนะขอบคุณครับพี่ดูครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆครับ
อ่ะขอถ่าย